สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูยุพาพร มิตรสุวรรณหรือคุณครูยุอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มสองค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องของเกี่ยวกับการวัดความยาว การชั่งและการตวง วันนี้ ให้นักเรียนเปิดไปในแบบฝึกหัดหน้า สามสิบหกถึงสี่สิบ นะคะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาว การชั่ง และการตวงค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่ง สามารถอธิบายวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาว การชั่ง การตวงได้ เรามาดูเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้า สามสิบหก พร้อมๆไปเลยนะคะ ผ้าชิ้นหนึ่งยาว สี่เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งเมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร ผ้าทั้งหมดยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร อ่า เราเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำความเข้าใจโจทย์ค่ะ ข้อแรก โจทย์กำหนดอะไรมาให้เรานะคะ นักเรียนก็ไปดูที่โจทย์ โจทย์กำหนดว่าผ้าชิ้นหนึ่งยาว สี่เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งเมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร อ่า ต่อไปเรามาดูค่ะท้ายโจทย์ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าผ้าทั้งหมดยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร อ่า เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจโจทย์แล้ว เรามีการวางแผนโจทย์วางแผนค่ะ อ่า เรามาดูค่ะ ขั้นแรก ผ้าชิ้นแรกนะคะ ยาว สี่เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มอีกก็คือบวกเข้าไปอีก หนึ่งเมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร เราก็ต่อให้มันยาวออกไป รวมความยาวผ้าทั้งหมดก็คือเอาความยาวของผ้าชิ้นที่หนึ่งกับที่ซื้อมาเพิ่มมาใช้วิธีการบวกกันค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ขั้นลงมือทำ อ่ะ ผ้าชิ้นที่หนึ่ง ที่เรามีอยู่ สี่เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร มันมีหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตั้งบวก เราตั้งหน่วยเมตรกับเซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งเมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตั้งหน่วยให้มันตรงกันนะคะ หน่วยเซนติเมตรอยู่ตรงหน่วยเซนติเมตร หน่วยเมตรกับหน่วยเมตรตรงกันค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สามผ้าทั้งหมดยาวก็คือนำมาบวกกันเขียนเครื่องหมายบวกให้เรียบร้อยนะคะ ในหน่วยเซนติเมตรแปดสิบห้าเซนบวกกับยี่สิบห้าเซนติเมตรได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรในหน่วยเมตรสี่เมตรบวกหนึ่งเมตรรวมเป็นห้าเมตร นักเรียนมาดูค่ะในหน่วยเซนติเมตรที่เราบวกกันได้หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะคะ ในหน่วยเซนถ้ามันเกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรเราก็สามารถ แปลงให้เป็นหน่วยใหญ่เป็นเมตรได้เท่ากับ หนึ่งค่ะหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นเราจะตอบว่าหรือผ้าทั้งหมดยาวหกเมตรสิบเซนติเมตร อ่าต่อไป เรามาดูค่ะ ตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ อ่าเวลาตรวจสอบนะคะ ความยาวของผ้าทั้งหมด ยาวกว่าความยาวของผ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะ หกเมตรสิบเซนติเมตรน่าจะถูกต้องค่ะเพราะว่า ความยาวผ้าหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรและ ยาวกว่าสี่เซนติเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรหรือใช้วิธีการประมาณสี่เมตรแปดสิบห้าเซนติเมตร ยาวประมาณห้าเมตร และหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรยาวประมาณหนึ่งเมตรดังนั้นความยาวทั้งหมดประมาณหกเมตรค่ะ เอาต่อไปเรามาดู ตัวอย่างที่สองเลยค่ะ สนามแห่งหนึ่งมีความยาวสิบแปดเมตร หกสิบเซนติเมตร และ ความยาวยี่สิบหกเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาว กว่าความกว้างเท่าไรค่ะ ขั้นที่หนึ่งทำความเข้าใจโจทย์นะคะ เรามาดูค่ะข้อที่หนึ่งโจทย์กำหนดอะไรมาให้ก็ไปดูที่โจทย์ค่ะ สนามหญ้าแห่งหนึ่งมีความกว้างสิบแปดเมตรหกสิบเซนติเมตร และความยาวยี่สิบหกเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร โจทย์ถามว่าอะไรไปดูท้ายโจทย์นะคะสนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวกว่าความกว้างเท่าไหร่ อ่าก็คือว่า ความยาวยาวกว่าความกว้างเท่าไหร่นั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูค่ะวางแผน ความยาวทั้งหมด ยี่สิบหก เมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรก็คือความยาวทั้งหมดเลยนะคะ เราก็ ลบความกว้างออกไปความกว้างก็คือสิบแปดเมตรหกสิบเซนติเมตร ก็จะได้ว่าความยาวยาวกว่าความกว้างเท่าไหร่ข้อนี้ใช้วิธีการลบนะคะ อ่าต่อไปมาถึงขั้นลงมือทำค่ะ อ่า มันจะมีหน่วยเมตรกับเซนติเมตรใช่ไหม ความยาวของสนามหญ้า เราก็ตั้งเลยหน่วยเมตรกับเซนติเมตร ยี่สิบหกเมตร เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ความกว้างของสนามหญ้า สิบแปดเมตร หกสิบเซนติเมตร นำมาลบกันค่ะ เรามาดูหน่วยเซนติเมตรนะคะ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ลบออกไปหกสิบก็จะเหลือสิบห้า ในหน่วยเมตร ยี่สิบหกเมตร ลบออกไปสิบแปดเมตร ก็จะเหลือแค่แปดเมตร บรรทัดที่สาม สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้าง แปดเมตร สิบห้าเซนติเมตร เราตอบได้เลยค่ะ สนามแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้าง แปดเมตร สิบห้าเซนติเมตร มาตรวจสอบนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบก็คือนำความกว้างของสนามหญ้ามาบวกกับความยาวของสนามหญ้าที่ยาวกว่าความกว้าง จะต้องได้เท่ากับความยาวของสนามหญ้า เราก็เอา สิบแปดเมตร หกสิบเซนติเมตร เป็นตัวตั้ง บวกเพิ่มอีก แปดเมตร สิบห้าเซนติเมตร ในหน่วยเซนก็จะได้ เจ็ดสิบห้า ในหน่วยเมตร บวกกันก็จะได้ ยี่สิบหก เมตรนะคะ เอาเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ มาดูโจทย์ปัญหาข้อที่สามนะคะ แม่ค้าต้มถั่วไว้ ห้ากิโลกรัม ห้าร้อยกรัม และขายถั่วต้มได้ สี่กิโลกรัม แปดร้อยกรัม เหลือถั่วต้มเท่าไหร่ มาดูนะคะ ขั้นแรกทำความเข้าใจโจทย์ก่อนค่ะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง แม่ค้าต้มถั่วไว้ ห้ากิโลกรัม ห้าร้อยกรัม และขายได้ สี่กิโลกรัม แปดร้อยกรัม โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าเหลือถั่วต้มเท่าไหร่ มาดูภาพวางแผนนะคะ แม่ค้าขายถั่วที่ต้มไว้ไม่หมด อ่านะคะ มีถั่วเหลืออยู่นะคะ ก็แสดงว่า อ่า นักเรียนดูนะคะ ตาชั่งอันแรกก็ต้มถั่วไว้ ห้ากิโลกรัม ห้าร้อยกรัม แล้วก็ขายไป สี่กิโลกรัม แปดร้อยกรัม ก็แสดงว่าขายไม่หมดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราหาถั่วที่เหลือก็โดยวิธีการลบค่ะ อ่าต่อไปขั้นลงมือทำนะคะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมกับกรัม เราก็ต้องตั้งหน่วยก่อนค่ะ อ่ามาดูบรรทัดแรกนะคะแม่ค้าต้มถั่วไว้ห้ากิโลกรัมห้าร้อยกรัม บรรทัดที่สองขายถั่วต้มได้สี่กิโลกรัมแปดร้อยกรัม นำมาลบกัน ห้าร้อยกรัมลบออกไปแปดร้อยกรัมลบไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราไปต้องยืมหน่วยใหญ่กิโลกรัมยืมมาหนึ่งกิโลที่กิโลกรัมก็จะเหลือแค่สี่กิโลกรัม มากระจายให้เป็นหน่วยกรัมหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมบวกห้าร้อยก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ลบออกไปแปดร้อยก็จะเหลือเจ็ดร้อยกรัมค่ะ ในหน่วยกิโลกรัมสี่กิโลกรัมลบออกไปสี่กิโลกรัมก็เหลือศูนย์นะคะแม่ค้าเหลือถั่วต้ม เจ็ดร้อยกรัมค่ะ จะดูตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ นำถั่ว ต้มที่ขายได้บวกกับน้ำหนักถั่วต้มที่เหลือจะต้องเท่ากับถั่วต้มที่แม่ค้าได้ต้มไว้ขายค่ะนะคะ ก็เอาสี่กิโลกรัมแปดร้อยกรัมบวกกับที่เหลืออีกเจ็ดร้อยกรัมรวมกันแล้ว ในหน่วยกรัมก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมในหน่วยกิโลบวกแล้วก็จะได้สี่กิโลกรัม ในหน่วยกรัมถ้ามันเกิน หนึ่งพัน กรัมเราก็ ปัดให้เป็นหน่วยใหญ่หนึ่งกิโลกรัมหรือจะตอบว่าห้ากิโลกรัมกับห้าร้อยกรัมค่ะ อ่าต่อไปเรามาดู ตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในสัปดาห์แรกขายน้ำมันเบนซินได้ สองพันห้าร้อย ลิตร และสัปดาห์ที่สองขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตร ในเวลาสองสัปดาห์ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ขายน้ำมันเบนซินได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ขั้นแรกมาทำความเข้าใจโจทย์ค่ะ ข้อที่หนึ่งโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะคะโจทย์กำหนดว่าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในสัปดาห์แรกขายน้ำมันเบนซินได้ สองพันห้าร้อย ลิตรและสัปดาห์ที่สองขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตรโจทย์ถามว่า ในเวลาสองสัปดาห์ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ขายน้ำมันเบนซินได้ทั้งหมดเท่าไหร่ รวมสองสัปดาห์นะคะ ขายได้เท่าไหร่ ขั้นวางแผนค่ะอ่าเรามาดูสัปดาห์แรกขายได้ สองพันห้าร้อย ลิตรสัปดาห์ที่สองขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ ร้อยเก้าสิบ ลิตรนะคะ เรานำทั้งสองครั้งนี้ ที่ขายได้มาบวกกันค่ะ ขั้นลงมือทำบรรทัดแรก เราเขียนว่าสัปดาห์แรกขายน้ำมันเบนซินได้ สองพันห้าร้อย ลิตร หน่วยเป็นลิตรเหมือนกัน เราสามารถตั้งในแนวนอนแบบนี้ได้ค่ะ บรรทัดที่สอง สัปดาห์ที่สอง ขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตร ตั้งหลักของตัวเลขให้มันตรงกัน นำมาบวกกันนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ในหลักสิบ ศูนย์บวก เก้าได้เก้า ในหลักร้อย ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง ทดไปหนึ่ง ในหลักพัน สองบวกกับสามได้ห้า บวกหนึ่งทดมาได้หก ขายน้ำมัน สองสัปดาห์ ได้เท่ากับ หกพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตรค่ะ ตอบรวมสองสัปดาห์ขายน้ำมันได้ หกพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตรค่ะ เอามาดูตรวจสอบนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ สมมุติว่าสัปดาห์ที่สองขายน้ำมันเบนซินได้ สี่พัน ลิตร ให้นำ สองพันห้าร้อย บวกกับ สี่พัน ได้เท่ากับ หกพันห้าร้อย จำนวนนี้จะมากกว่าคำตอบ เพราะสัปดาห์ที่สองน้ำมันเบนซินที่สมมุติมากกว่าน้ำมันเบนซินที่ขายได้จริง ดังนั้นคำตอบ หกพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตร จึงสมเหตุสมผลค่ะ อ่าทีนี้มาดูในหน้า สี่สิบ ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดนะคะ เติมคำตอบลงในช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง บอยสูง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ฝนสูง แปดสิบห้า เซนติเมตร บอยสูงกว่าฝนเท่าไหร่ ข้อนี้นะคะ หน่วยเหมือนกันแล้ว ถามว่าสูงกว่าเท่าไหร่ นำมาลบกัน หนึ่งร้อย ลบออกไป แปดสิบห้า สรุปว่า บอยสูงกว่าฝน สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ต่อไปดูข้อที่สองนะคะ นิชาหนัก สามสิบเอ็ด กิโลกรัม แพรวลุงหนักกว่านิชา สาม กิโลกรัม แพรวลุงหนักเท่าไหร่ หนักกว่านะคะ ตอนแรกนิชาหนัก สามสิบเอ็ด กิโลกรัม แพรวลุงหนักกว่า ก็แสดงว่าจะต้องนำมาบวกกัน สามสิบเอ็ด บวกกับ สาม ที่หนักกว่า นำมารวมกัน คำตอบแพรวลุงหนัก สามสิบสี่ กิโลกรัมค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ลุงป้องซื้อลวดหนามมา ห้าสิบ เมตร ใช้กั้นรั้วรอบสวนยาว สี่สิบสอง เมตร หกสิบห้า เซนติเมตร ลุงป้องเหลือลวดหนามเท่าไหร่ หาลวดหนามที่เหลือนะคะ ก็แสดงว่าข้อนี้นำมาลบกัน มีทั้งหน่วยเมตรและหน่วยเซนติเมตร เพราะฉะนั้นเรามาต้องมาตั้งในแนวตั้งนะคะ ลุงป้องเนี่ยซื้อมา ห้าสิบ เมตร หน่วยเซนติเมตรไม่มีขีดค่ะ ต่อไปใช้กั้นรั้ว สี่สิบสอง เมตร หกสิบห้า เซนติเมตร นำมาลบกันค่ะ เริ่มลบจากหน่วยเซนติเมตร ศูนย์ เซนติเมตร ลบออกไปห้า หกสิบห้า เซนติเมตร ลบไม่ได้ ต้องไปขอยืมหน่วยเมตรมา หนึ่ง เมตร กระจายมาเป็นเซนเท่ากับ หนึ่งร้อย เซน หนึ่งร้อย เซน ลบออกไป หกสิบห้า เซน เหลือ สามสิบห้า เซนค่ะ ในหน่วยเมตร ตอนนี้จะเหลือแค่ สี่สิบเก้า เมตร ลบออกไป สี่สิบสอง เมตร จะเหลือแค่ เจ็ด เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นลุงป้องเหลือลวดหนาม เจ็ด เมตร สามสิบห้า เซนติเมตร ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ แม่ค้าหยิบลำไยใส่ถุงให้กัญญา สี่ กิโลกรัม แต่กัญญาต้องการลำไย สาม กิโลกรัมครึ่ง แม่ค้าต้องหยิบลำไยออกจากถุงกี่ขีดค่ะ นะคะ อ่า ข้อนี้มีวิธีการคิด มีหน่วยกิโลกรัมกับหน่วยกรัมนะคะ ตอนแรกแม่ค้าหยิบลำไยใส่ถุง สี่ กิโลกรัม หน่วยกรัมไม่มีขีดค่ะ แต่กัญญาต้องการแค่ สาม กิโลกรัมครึ่ง คำว่า สาม กิโลกรัม ส่วนครึ่งก็คือ ห้าร้อย กรัมค่ะ อ่ะ ในหน่วยกรัมนะคะ ศูนย์ ลบออกไป ห้าร้อย ลบไม่ได้ ต้องไปยืมกิโลกรัมมา หนึ่ง กิโล มากระจายให้เป็นกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ลบออกไป ห้าร้อย กรัม เหลือ ห้าร้อย กรัม ส่วน สาม กิโล สาม กิโลกรัม ลบออกไป สาม กิโลกรัม จะเหลือ ศูนย์ ค่ะ เพราะฉะนั้นแม่ค้าต้องหยิบลำไยออกจากถุง ห้าร้อย กรัม คำว่า ห้าร้อย กรัม กรัม เปลี่ยนเป็นขีดนะคะ ทำให้มันเป็นขีด หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง ขีด ถ้า ห้าร้อย กรัม ก็เอา หนึ่งร้อย ไปหาร ห้าร้อย ห้าร้อย ตั้งหาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้า ขีดนั่นเองค่ะ แม่ค้าต้องหยิบลำไยออกจากถุง ห้า ขีดค่ะ ดูข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อที่ห้าแล้ว ข้าวเหนียวสองลิตร ข้าวหอมมะลิห้าลิตร ข้าวซ้อมมือสองลิตร รวมข้าวทั้งสามชนิดเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นลิตรหมดแล้ว สามารถนำข้าวทั้งสามชนิดมาบวกกันได้เลยค่ะ สองบวกห้าบวกสองได้เท่ากับ เก้าลิตรค่ะ รวมข้าวทั้งสามชนิดเก้าลิตรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนคงจะมีความรู้เพิ่มขึ้นนะลูก เพราะฉะนั้นคุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ